อันนี้มันเจ็บปวด การที่มีใครเข้ามาแล้วเราคิดว่าเราเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ เขาก็คงจิตใจบริสุทธิ์เหมือนเราอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป
เจ็บจนจุกถึงขั้นลูกทุ่งล้านลาหญิงลี ศรีจุมพลต้องกลั้นน้ำตาเคลียร์ปมฉาวรักซ้อนซ่อนโลกสองใบน้อมรับมีคนรักรุ่นพี่นอกวงการชื่อไม้ที่คบนานห้าปีก่อนห่างกันไปเมื่อต้นปีระหว่างนั้นเปิดใจศึกษาหนุ่มรุ่นน้องนานกว่าสามเดือนสุดท้ายฝ่ายชายดีแตกทำหญิงลีตีตัวออกห่างแต่กลับถูกคู่กรณีคุกคามชีวิตและก่อเหตุที่คาดว่าอาจเป็นการลักทรัพย์สินมูลค่าเกือบ สี่แสน บาทซึ่งเจ้าตัวได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
เขาไม่เคยทำร้ายร่างกายค่ะ แต่จิตใจอ่ะทำทำให้เรารู้สึกกังวลและก็เสียใจเสมอมา สิ่งที่เราได้กลับคืนตอบแทนกลับมาก็เหมือนชาวนากับงูเห่าอย่างเงี้ยค่ะ มันเจ็บ มันเจ็บ มันช้ำ ข่าวที่ออกมานะคะ มันก็ดูไม่ดีอยู่แล้วสำหรับผู้หญิงคนที่ถูก ใช้คำว่าใส่ร้ายกันเลยก็แล้วกัน อย่ามาคุกคามกันอีก ขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะคะ หญิงก็จะบอกแค่ว่า หญิงต้อง แข็งแกร่งให้กำลังใจตัวเอง และหญิงก็จะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจหญิง
มะปราง อลิสาอัปเดตสถานะหัวใจกับหนุ่มนักแข่งรถที่อยู่ในช่วงคุยๆกันอยู่ไม่รีบร้อนเลื่อนความสัมพันธ์เพราะเรื่องหัวใจต้องใช้เวลาที่สำคัญหมอดูทักว่าปีนี้ยังไม่ใช่ปีของความรักเลยขอกัก status โสดแต่ไม่สนิท
ก็โสดค่ะโสดทุกวันนี้ยังโสดอยู่เหมือนเดิมค่ะ อ่ะบอกว่าไม่สนิทก็ได้ค่ะ คนอาจจะดูว่ามันเหมือนจะเป็น step ตามแบบสนิทกันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบคนสองคนค่ะ ก็ต้องใช้อะไรคิดเยอะๆจริง ๆ รู้สึกว่าค่อยๆคิด ค่อย ๆทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สมสโลแกนมันใหญ่มากจริงๆ เพราะ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสาม สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆนับหมื่นคนที่ไปรวมตัวกันที่ The Ocean เขาใหญ่กอบโกยความสุขจากศิลปิน สองร้อย ชีวิตครบทุกแนวเต็มอิ่ม สองวัน สองคืนกับภาพความประทับใจเหล่านี้